สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็นี่นะครับเรากลับอยู่กันในเกม Minecraft อีกแล้วนะครับผมก็วันนี้นะครับเราก็มาเล่นเอาชีวิตรอด 1.14 กันใน EP ที่ 6 กันแล้วนะครับวันนี้นะครับเราก็จะไปสำรวจโลกกัน ซึ่งวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปล่าสมบัติกันในทะเลกันนั่นเอง ซึ่งถามว่ารู้ว่าสมบัติอยู่ที่ไหนได้ไงคือผมจะใช้คำสั่ง location นะครับในการหาสมบัตินั่นเอง พิมพ์ว่า location แล้วก็พิมพ์อย่างนี้นะครับมันเป็นที่ซ่อนสมบัตินะแล้วก็พิมพ์ไป แล้วก็รอมันหาแป๊บหนึ่งนี่นะครับเราได้จุดตรงนี้แล้วครับนี่คือจุดนะที่เราจะต้องไปล่าสมบัตินั่นเอง ซึ่งมันห่างไปประมาณ700บล็อกนะครับโอเคนะเดี๋ยวเราก็จะเตรียมของไปล่าสมบัติกันก่อนเลย แต่ก่อนเราจะไปกันเนี่ยเราจะต้องมี compass ก่อนนะแล้วก็กระดาษซึ่งเราจะมาใช้ craft แผนที่กันนั่นเอง ซึ่งผมจะใช้แผนที่ในการดูสมบัตินะครับว่ามันอยู่ตรงนั้นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรากลับบ้านเบลเลสโตนก่อน ผมก็ไม่ได้เข้ามาเล่นต่อยนะคือนี้ก็เพิ่งเข้ามาเล่นเลยนะ EP ที่ 6 แล้วก็ได้ลง Resource Pack 3D มาด้วยนะ คืออยู่มันก็มีให้ในเครื่องอ่ะไม่รู้มันมาจากไหน โอเคเดี๋ยวเรา craft compass ก่อนนะแผนที่เอ้ยเข็มทิศ ปึ๊บอ้าว craft ไม่ได้ อ้าววางผิดครับวางอย่างนี้มันวาง4อัน ไหนเข็มทิศแล้วก็กระดาษ ซึ่งที่บ้านไม่มีกระดาษเลยต้องไปเอาที่ฟาร์มเนี่ยแถวนี้ไม่มีกระดาษมาเรามาเอากระดาษก่อนกระดาษที่บ้านมีไหมเนี่ย กระดาษอยู่ไหนนี่ไงเจอละเดี๋ยว craft แผนที่กันก่อนเลยเพราะว่าเราจะได้แบบเตรียมพร้อมไงนี่ได้แผนที่มาแล้วแล้วก็คลิกไปเลยนี่เป็นไงแผนที่ โอ้โหนั้นมันคืออะไรทางขวาอะไรแดงๆวะนะโอเคของก็เดี๋ยวต้องเตรียมเตียงกับอาหารไว้ก่อนนะครับแบบเวลาเราจะนอนไงเดี๋ยวก่อนไปให้ข้าววัวก่อนนะเนี่ยเห็นไหมพอเรามีวัวก็ชิวๆ เนี่ยมีแกะด้วยนะครับเดี๋ยวอีกไม่นานคิดว่าคงน่าจะได้แบบพวกหนังสือแบบต้นหนังสือแบบในชั้นหนังสือแบบเยอะแล้วนะ อันนี้ให้ครบหมดหรือยังวะเนี่ยโอเคหมดแล้วน่าจะหมดแล้วล่ะ ไปแล้วพอแล้วพอแล้ว <laughs> กินหมดใช่ไหมเนี่ย มันยังขึ้นหัวใจอยู่เลยอะใครยังไม่ได้กินวะเนี่ย ไม่เป็นไรครับแค่นี้แล้วกันผมคิดว่าวัวน่าจะกินหมดแล้วแหละเดี๋ยวเราคราฟเตียงก่อนไม้มาคราฟเตียง คราฟเตียงพกไปนะเผื่อแบบตอนกลางคืนเราจะได้นอนตรงนั้นได้เลย เป็นอะไรที่ดีมากโอเคผมพร้อมลุยแล้วนะฮะเราไปพิกัดที่เขาบอกกันเลยดีกว่าพิกัดที่เขาบอกนะผมก็ได้เดินไปดูมาแหละนะครับเดี๋ยวผมพาทุกคนไปกันเลยนะซึ่งมันจะเดินตรงไปทางนี้ ผ่านหมู่บ้าน ABC ไปมาเราต้องเดินผ่านหมู่บ้าน ABC ตรงนี้ไปถึงเราจะเจอกลุ่มทรัพย์สมบัติพิกัดที่เขาบอกนั่นเองนะครับ ตัวผมหายอีกอ๋อสงสัยตัวเราเดินเถลยมาแล้วนะฮะแต่ผมจำได้ว่าเราต้องเดินตรงมาทางนี้นะเจอโคอีกเอาดีไว้เนี่ย อ่ะขุดหน่อยละกันขนาดโคแบบยังมีเม็ดออกมาดูดิเม็ดโคอ่ะยังสวยอ่ะ <laughs> มา ลุยต่อตรงนี้ก็มีโคอีก โอเคฮะมุ่งเป้าหมายแล้วต่อนะอันนี้เหมือนจะถึงเป้าหมายแล้วนะโอเคถึงเป้าหมายแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ พิกัดที่เขาบอกก็คืออันนี้เป็น37แต่เขาไม่ได้บอกนะว่ามันอยู่ชั้นที่อะไรไอ้นี่ผมจะ teleport ไปแล้วเนี่ยอ้าวไม่ใช่ทางนี้เหรอไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะเราลอง warp ไปดูว่าผมมาผิดตรงไหนผมมาถูกปะนะ ไหน warp มาจุดตรงนี้แล้ว เนี่ยก็จุดที่เราเดินมาไม่ใช่เหรออ๋อน่าจะเดินมาอีกนิดนึงโอเคผมมาผิดจุดสรุปว่า <laughs> เราก็กด warp มานะขอกด warp หน่อยแล้วกันนะไม่เป็นไรหรอกเนาะ <laughs> นี่ก็คือจุดสมบัติที่เขาบอกนั่นเอง นะไม่รู้เรามาโผล่ส่วนไหนของแผนที่เนี่ยซึ่งสมบัติเราจะต้องขุดหานั่นเองก็ขุดหาไปครับ ผมไม่ได้เอาพวกสำรองมาด้วยดิ มันจะอยู่แถวนี้แหละผมเคยเล่นเจออยู่ ก็ไม่เป็นไรเนาะถือว่ามันเป็นแบบ location แบบ teleport มานิดนึงมันเกิดข้อผิดพลาดตอนที่แบบ <laughs> เรามาเดินมาแล้วตรงนี้ก็มีโซนนั่นด้วยนะโซนน้ำแข็งอะคือแบบดีมากนะมันจะมีหมีอยู่เราจะไปฆ่าหมีกันฆ่าหมีแล้วได้ปลา ไม่รู้ฆ่าแล้วทำไม มันต้องขุดลึกแค่ไหนอะ ไม่รู้เหมือนกันนะสมบัติมันจะหายากหน่อยแล้วตอนนี้แม่งก็มืดแล้วด้วยโอ้ยมามืดไอตอนนี้เนี่ย เอานี่เป็นหินอีก โอ้โหคือแบบโอ้ยเอ้านี่ไงเจอแล้วโอ้โห ขุดมามั่วเจอเฉยโหจะมืดแล้วดีนะเราเตียงมาเนี่ยโอเคเจอสมบัติแล้วฮะทุกคน นี่มีอะไรบ้างมีหัวใจท้องทะเลโอเคไม่รู้ทำอะไรได้เอามาก่อนแล้วก็มีดาบเหล็กอู้ คุ้มไหมเนี่ยคือคุ้มแค่หัวใจทะเลนอกนั้นคือเรามีอยู่แล้วไงนะครับโอเคขึ้นมาหายใจ โอ้แล้วก็ตรงนี้มีโซนในนี้ด้วยน้ำแข็งอ่ะเราลองไปดูดีกว่าเฮ้ยมีหมี พี่หมีเฮ้ยเดี๋ยวขอคราฟกันไกลก่อน เดี๋ยวเราจะค่อยมาตัด สาหร่ายมากินนะฮะโอ้แล้วก็มีปลาแซลมอนด้วยโอ้โหว่าไงครับพี่หมี วันนี้เราคืนนี้เรานอนตรงนี้แล้วกันโอเคนอนได้แล้วโอ้ยบอกว่าจะไม่มีตัวอะไรมาฆ่านะคือผมอยากขุดน้ำแข็งมากเลยแต่คือเรายังขุดไม่ได้นะคือมันต้องใช้ที่ขุด silk touch นะหรือว่าที่ขุด นุ่มนวลละมุนสัมผัสอะไรก็ว่านไปซึ่งเราต้อง enchant ก่อนซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้ enchant นะ หวัดดีหมี ซึ่งหมีนะมันไม่สามารถเลี้ยงได้นะก็เสียใจกันไปนะผมไปหาข้อมูลมาแล้วแต่ว่าเราตีมันได้มันจะ drop ปลา อะไรจะสู้กับพี่ โอ้โหเสียดายอ่ะแต่เราก็รู้แล้วนะครับว่าน้ำแข็งมันอยู่แถวไหน คือมันไม่ได้อยู่ไกลบ้านเราเลยอยู่ใกล้บ้านเราเองหวัดดีหมีโอ้โหโซนน้ำแข็งสวยมากเลยอ่ะที่เนี่ย อะไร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 โอ้มันอึดนี่นะมันจะ drop ปลาคอกย่างนะฮะ <laughs> ปลาคอกอันนี้ขุดได้ไหมขุดไม่ได้ มันก็น้ำแข็งเดียวกันนี่หว่า คืออยากรู้ว่าที่โซนไอ biome น้ำแข็งนี่มันจะมีกล่องอะไรไหม ดูแล้วไม่น่ามีนะ น่าจะมีแค่หมีเกิดอย่างเดียว แต่ผมอยากเจอต้นอ้อยมากเลยไอ้ต้นไผ่มากเลยผมยังไม่เจอต้นไผ่เลยเสียดายมากเลย โอ้โห ถือว่าก็ตรงนี้ก็เป็นที่ที่ดีนะฮะ ถือว่าวันนี้เราก็หาสมบัติเจอแล้วนะครับถือว่าโชคดีขุดดิ่งแล้วเจอเฉยเลย สวัสดีหมี หมีน่าจะเลี้ยงได้นะถ้าเลี้ยงได้นี่โคตรดีเลยโคตร โคตรดีโคตรโคตรโคตรดีหูปลาเยี่ยม ตอนนี้หลงทางละทางกลับบ้านตูอยู่ไหนเนี่ย ไม้ก็ไม่ได้เอามาจะคราฟเรือซะหน่อย นี่ถ้าผมจำไม่ผิดสาหร่ายพวกนี้มันกินได้ใช่ไหมเนี่ย มันต้องเอาไปเผาก่อน เนี่ยสาหร่ายเนี่ยขึ้นน้ำก่อน ปึ๊บอ่ะเราขุดไหนๆเราก็มาละ ที่บ้านเราไม่น่ามี ขุดกลับบ้านด้วยไปเลย เนี่ยสาหร่ายพวกนี้กินได้นี่ขุดไป นี่โอ้โหสาหร่ายเพียบสาหร่ายอย่างเยอะโอ้โห สาหร่ายเยอะมาก โอ้โห นี่มันอะไรเนี่ย นี่มันสาหร่าย สาหร่ายทะเลนี่แหละที่กินได้ กินสาหร่ายอุ้ยเจอเต่าเฮ้ยเต่ามันกินอะไรนะจำไม่ได้ว่าเต่ามันกินอะไร มันกินสาหร่ายใช่ไหมเฮ้ยเต่ามันกินอะไรวะจำไม่ได้อ่ะอันนี้ก็ตื่นเต้นเจอเต่าครั้งแรก มาฮะเรามาดูเต่าเราดีกว่า เต่ามันทำอะไรได้เนาะจับได้ไหมจับได้ไหมแต่ที่เรารู้มันกินใช่ไหมเต่าน้อย ว่าไงเต่าขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหม ขอถ่ายรูปหน่อย มาดูซิว่าเต่ากินอะไรนะเขาจะกินหญ้าทะเลหรือว่าสาหร่ายทะเลโอ้เขากินหญ้าทะเลนะฮะ เขาตามเราไหม ผมไม่ได้เอาเชือกมาด้วย โอ้เต่าอยู่ตรงนี้อยากเอากลับบ้านอ่ะเอากลับบ้านยังไงอ่ะเชือกไม่ได้เอามาคือให้อาหารแล้วไงต่อมันต้องมีตัวนึงถึงมันจะผสมพันธุ์อ่ะมันต้องมีรังหน่อยนะไม่มีรังอ่ะ โอ้โหเสียดายนะเจ้าเต่าน้อยมันจะหายากหรือเปล่าผมไม่รู้ว่าผมจะฆ่ามันดีไหมอ่ะทุกคนว่าไงดีทุกคนบอกว่าจากการฆ่ามันเลยฆ่ามันเลยใช่ไหม มันกัดเราไหม นี่มันหนีฆ่าเราได้อะไรขอฆ่าหน่อย ฆ่าเราไม่หลบอะไรเลยโอ้ my god กูฆ่ามันทำไมเนี่ย ผมฆ่ามันทำไมอ่ะโอ้โหถือว่าไม่เป็นไรนะแต่คือมันจะมีหัวกระดองเต่าอ่ะหัวกระดองเต่าอยู่อ่ะมันไม่ได้ทำจากเต่าเหรอ อุ้ยแล้วผมฆ่าเต่าไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวมันก็เกิดใหม่มาเองแหละไม่เป็นไรหรอก <laughs> แต่ตอนนี้คือหาทางกลับบ้านก่อนดีกว่านะจ๊ะทุกคน ผมเดินมาเจอภูเขานี้มันใช่ทางกลับบ้านของเราหรือเปล่าวะ ลืมจำไม่ได้แต่คิดว่าน่าจะใช่เลยฮะเราน่าจะเดินตามเขานี้ไปคิดว่าน่าจะเจอทางกลับบ้าน นี่ไงเจอบ้านแล้วโอ้โหเราเดินกลับบ้านแบบมั่วๆก็ได้นะเป็นไงโหดปะ โอ้โหถือว่าวันนี้นะครับเราได้ไปสำรวจที่โซนน้ำแข็งแต่ซึ่งเรายังขุดน้ำแข็งกลับมาไม่ได้นะครับ จริงๆโซนน้ำแข็งมันก็มีแค่น้ำแข็งกับหมีแค่นั้นแหละเผื่อใครสงสัยนะ มันก็ไม่มีอะไรเพิ่มแล้วนะครับส่วนเต่านี่ผมก็ยังไม่แน่ใจนะว่าฆ่าแล้วมันจะ drop ที่ค้ากระดองไอกระดองเต่าหรือเปล่านะฮะผมก็ไปฆ่ามันซะแล้วนะฮะเอานอนไม่ได้เอานอนได้ละโอเคเช้าแล้วนะฮะเดี๋ยวผมก็จะ craft ไว้นั่นก่อน เตาทำอาหารนะเตาลมควัน ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเตาลมควันเนี่ยมันเผาสาหร่ายได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราขอลองทำดูก่อนปึ๊บปึ๊บวางงี้แล้วก็วางตรงกลางได้เตาลมควันมาแล้วนะฮะมันเป็นเตาสำหรับเผาอาหารนะฮะเอาเผาได้อ๋อนี่ไง ถ้าเราทำเตาลมควันนะเราจะเผาพวกอาหารเร็วขึ้นนะแต่เราไม่สามารถเผาแร่ได้นะเดี๋ยวผมก็จะเอาพวกนี้มาคราฟด้วยนะครับมันจะได้เร็วๆหน่อยเพราะว่าสาหร่ายเราเยอะแต่หัวใจท้องทะเลนี้รู้สึกว่าไม่รู้ไปทำอะไรได้นะเดี๋ยวผมต้องไปขอศึกษาก่อนหรือว่าถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับก็จะขอบคุณมากโอเคมาเรามาทำเตาลมควันของเราดีกว่านะฮะทำเยอะๆแต่มันก็ยังไม่พอเพราะว่าสาหร่ายเราเยอะมาก นี่ผลของการขุดโคมา นี่มีเชื้อเพลิงละอันนี้น้อยไป64อัน ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคประมาณนี้ละกันนะฮะ ปึ๊บเดี๋ยวให้อาหารวัวด้วยเดี๋ยวผมจะเตรียมฆ่าวัวแล้วก็คราฟ ชั้นหนังสือเพิ่มงั้นเดี๋ยวผมฆ่าวัวเลยละกันนะฮะอันนี้ที่มันหลุดรอดออกมาก็ฆ่ามันหลุดรอดออกมา <laughs> มาเรามาฆ่ากันเลยดีกว่า ตีสเปซสเปซสเปซเดี๋ยวเผลอตีฆ่าหมดนี่ซวยเลย เออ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  อย่าหนีไปไหนจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนจะหนีไปไหน โอ้โหทรมานมากเลย เดี๋ยวเอาขวานตีแล้วกันมันจะได้ไม่นั่นนะเลือกตัวได้ เฮ้ย โอเค วัวหมดแล้วนะได้มา13อันเอง ทำไมได้น้อยจังเนี่ย ขอเยอะกว่านี้ไม่ได้เหรอมาคราฟหนังสือมาเลยปึ๊บ ปึ๊บได้มา13เล่ม ทำไมได้น้อยจัง แล้วก็มาฮะมาคราฟชั้นหนังสือกันดีกว่า ชั้นหนังสืออยู่ไหน ชั้นหนังสือเอาวางเองก็ได้วะ หาไม่เจอวางนี้ถูกปะเนี่ย โอ้โหกูได้ไป4ชั้น ได้น้อยจังวะเนี่ย โอ้โหอย่างน้อยก็ดีกว่าไม่ได้กูฆ่าวัวไปตั้งหลายตัวเลยเห็นไหมเนี่ยวัวหายเกลี้ยงเลยเนี่ย เราก็จะวาง ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเวลอะไรวะเนี่ย เวล14แล้วนะฮะอันนี้เริ่มเยอะละ มันยังน้อยอยู่เลยอะมันประสิทธิภาพ2คือมันต้องมีหลายอันกว่านี้มันน้อยไปอะโอ้ยมันไม่พอมันต้องเยอะกว่านี้ โอ้โหแต่วัวเราก็ยังโตไม่ทันนะเสียดายเลย ก็โอเคไงสำหรับ EP วันนี้นะก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมคิดว่า EP หน้านะครับเราจะไปหาต้นไผ่กันนะครับซึ่งต้นไผ่เนี่ยสามารถทำสติ๊กแล้วก็ทำที่นั่งร้านได้นะครับเขาเรียกว่าที่มันเอาไว้ก่อสร้างสูงอ่ะเขาเรียกว่าที่นั่งร้านอ่ะผมคิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักนะที่นั่งร้านอ่ะ นั่นแหละนะครับเดี๋ยว part หน้าเราอาจจะไปกันนะผมว่าจะใช้พิมพ์ทับเวอร์ชันเหมือนเดิมนั่นแหละนะเพื่อในการหาไผ่นั่นเองโอเคครับยังไงสำหรับ EP วันนี้ EP ที่ 6 วันนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับผมโอเค สำหรับ EP นี้นะครับไปแล้วครับผมบ๊ายบายขุดอ้อยก่อน โหอ้อยเยอะมากมันโตนะ นี่ได้มาทั้ง2กองอย่างเยอะอะ